สำหรับประเทศไทย roadmap เราต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปจนถึงเขาเรียกว่าเป็นคาร์บอนสุทธิหรือก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065
มีโรงไฟฟ้าที่ลดการปล่อยคาร์บอนเข้ามาในระบบมากขึ้น มีโรงไฟฟ้าขนาดย่อยที่เราเรียกกันโรงไฟฟ้าชุมชนเศรษฐกิจฐานราก การผลิตไฟบนหลังคาบ้านของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีโครงการรับซื้อไฟที่เรียกว่าโครงการโซล่าภาคประชาชน การนำเอาดิจิทัลเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้เพื่อการกำกับกิจการพลังงาน เพื่อการปรับปรุงระบบ Grid Modernization Deregulation เป็นบทบาทหน้าที่โดยตรงของกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ทุกคนนะครับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม ประเทศไทยเราเองก็สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมา localize ทำให้เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับประเทศเรา และเราสามารถจะพัฒนาได้ทันกับเขา ก็ต้องอาศัยนักวิจัย ต้องอาศัยนักวิทยาศาสตร์ ต้องอาศัยนักอุตสาหกรรมมาทำงานร่วมกัน
เราก็พัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นมาเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีสามารถไปซื้อคาร์บอนเครดิตมาช่วยทดแทนได้ก็เป็นการที่จะช่วยลดภาระทางด้านต้นทุน
ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญให้ความตื่นตัวกับการที่จะมาร่วมมือกันทำเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นครับว่าเรามีทุนของการที่จะทำเรื่องนี้ แล้วก็เห็นโอกาสเห็นความเป็นไปได้ที่เราจะรวมพลังของทุกภาคส่วนที่จะออกแบบการทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐภาคประชาสังคม
ประเทศจะบรรลุเป้าหมายได้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันทุกคนต้องเห็นเป้าหมายเดียวกันต้องมองภาพเดียวกันรู้สึกร้อนหนาวเท่ากันรู้สึกถึงความจำเป็นเท่ากัน